เอาละพี่น้องครับ ปึ๊บมามาชมกัน
เอา เจ้าเรียนกายมันเข้าแฮ
เป็นจังไดครับมาเนี่ยเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ พี่น้องครับ
เขาทอมันบ่มัน
อืม
เขาไว้
เอาละเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ พี่น้องครับ เสาร์นี้นะครับหว่านแหอยู่หนองฮู้บ้านโพนดวนตำบลบุสูงอำเภอวังหินคือเก่าครับพี่น้องครับ
รอดมัน ไทย
แดนนี่พูน
เนี่ยฮะ
ตอนนี้แดนนี่พูน
แล้วพูดบ่
เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับพี่น้อง
กลับมาผีอยู่เลย ตอนนี้เขาปากท่อ
อ้าวเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับพี่น้องบ้านนี้
เอาไม่พูดบ่
เออหาคนแล้วเขาหามันดีดอก
สิหมานหรือบ่หมานจังได มารอลุ้นกันเนาะ อ่ามาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ ปลาสิเข้าบ่ปลาสิมาหลายบ่สิเข้าหลายบ่มาลุ้นกันทั้งผีเด้อพี่น้องบ้านนี้
อยู่ด้วยตัวนึง บ้าแลนขึ้นเทิงอยู่หมด
เอาละห่าวมาแล้วครับพี่น้องครับห่าวมาแล้วห่าวมาแล้ว
เต็มแหบ่พี่น้อง แต่นี่มัน
เอาละพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับเป็นจังได
น่า
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ครับพี่น้องครับ
โพดบ่ถือเว้ยแหหน่อยๆเองเหรอ
อ่ะได้อยู่นะครับ พี่น้องนี่ได้ปากกา กับปลาขาว
ปลาขาวนี่
หมองเก่านะครับ พี่น้องครับหมองเพิ่นหากินอยู่นี่แหละครับ หนองฮู้บ้านโพ้นดวนตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เราต้องการมาเลย
อืม
โอ้ยหาเรื่อง
นี่แหละครับหมองเพิ่นหว่านแหนะครับ บรรยากาศดีนะครับ พี่น้องครับน้ำก็หลายครับ นี่แหละครับหมองต้นตาลนี่แหละครับ พี่น้อง
ว่าแต่แม่
ปุ่นทั้งปุ่นเพิ่นก็ยกสะดุ้งคือกัน
บ้านเนี่ย
อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ